สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ยาเรนจะพาทุกคนมาทำเมนู Mantı นะคะ เป็นเมนูเกี๊ยวตุรกีนะคะนี่ค่ะแบบนี้นะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะคะเราซื้อแบบสำเร็จรูปนะคะมาทำนะนี่คนตุรกีเขาจะชอบมากๆนะคะ ทุกคนเมนูนี้แล้วก็ทำง่ายเนาะก็เลยอยากมาแชร์นะคะว่ายาเรนทำกินยังไงอะที่บ้านเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้ยาเรนตั้งน้ำแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ทุกคนรอให้น้ำเดือดนะ ถึงจะใส่เกี๊ยวเราลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เกี๊ยวลงไปเลยค่ะ ระวังนะคะ ทุกคนน้ำร้อนนะคะ ยาเรนจะใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวยาเรนจะเอามาทำเป็นเกี๊ยวน้ำด้วย <laughs> โอเคค่ะ ก็รอให้มันสุกดีนะคะ เช็คดูเรื่อยๆเนาะ รอให้เกี๊ยวสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ระหว่างรอเกี๊ยวสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวโยเกิร์ตราดนะคะสำหรับราดตัวเกี๊ยวนะ นี่เราก็จะใช้กระเทียมนะคะ ยาเรนใช้สามกลีบนะคะ ทุกคน เราก็จะขูดลงไปเลยนะ จากนั้นเราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย มีทริคเล็กๆนะคะ จะมาบอกว่าเราจะไม่ใส่แค่โยเกิร์ตอย่างเดียวนะคะ ทุกคน อันนี้ยาเรนได้สูตรมาจากแม่ย่านะคะ ทุกคน ยาเรนก็ไม่เคย ก็คือต้องใส่มายองเนสลงไปด้วยทุกคน แม่ย่าของยาเรนนะคะ แกมาแล้วก็บอกว่าต้องใส่ด้วยนะ มันถึงจะอร่อย ต้องลองดู ยาเรนก็เลยลองทำดูนะคะ ทุกคน ปรากฏว่ามันอร่อยจริงๆทุกคน มันมีความครีมมี่ขึ้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ใส่แค่โยเกิร์ตอย่างเดียวพอค่ะ อันนี้ยาเรนก็จะทำตามสูตรของแม่ย่านะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ ชิมรสดูนะคะ อืม อร่อยมาก อือหือ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเกี๊ยวกัน อันนี้คือตัวเกี๊ยวนะคะ ยังไม่สุกนะคะ ทุกคน ตอนต้มก็ระวังนะคะ ว่ามันจะอ่าล้นหม้อนะ ทุกคนต้องคอยเช็คดูเรื่อยๆนะ คนด้วยอย่าให้มันไปติดที่ก้นหม้อนะคะ รอไปอีกสักพักใหญ่นะ ค่อยมาดูกันต่อค่ะ เกี๊ยวสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เย็นนะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวซอสกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยเนยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศซอสแบบเข้มข้นนะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้นะ ใส่ลงไป ผงสะระแหน่แบบแห้งนะคะ แล้วก็ผงออริกาโน่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จะได้หอมๆ สุดท้ายตามด้วยพริกป่น พริกป่นตัวนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อืม โอเคค่ะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ ผัดให้หอมดีก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เรามานำตัวโยเกิร์ตของเรานะคะ ราดลงไปบนเกี๊ยวเลยค่ะ นี่ค่ะ ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำซอสนะคะมาราดบนโยเกิร์ตเลยนะคะ ความชอบแล้วแต่เลยนะคะ จะใส่เยอะใส่น้อยไม่มีผิดมีถูกนะคะ เอาตามชอบเลยนะ ส่วนยาเรนจะชอบซอสค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะราดเยอะๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูหน้าตาใกล้ๆกันค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ลองทำดูได้นะคะ เมนูนี้ง่ายๆเนาะ